สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทุกทิศทั่วไทยครับวันนี้พบกับผมจิตรนัยมีชัยเราเจอกันทุกจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นทางช่อง ThaiPBS นะครับแล้วคุณผู้ชมก็ดูทางออนไลน์ไปพร้อมกันกับทางหน้าจอทีวีได้นะครับไปกันที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยครับและทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของ ThaiPBS เลยครับส่วนวันนี้เรื่องราวที่หลากหลายรอบเมืองไทยมีตัวอย่างอะไรบ้างชมก่อนเลยครับ ชาวบ้านร่วมวางซังกอหรือบ้านปลาเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์สัตว์น้ำทะเลชายฝั่งจังหวัดตรังให้มีปลาจับไม่ต้องไปหาปลาไกลจากพื้นที่ ข้าวต้มมัดลายธงชาติได้ความแปลกใหม่เข้ากับกระแสที่ศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร จุฑามาศผูกโพพาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพื้นที่ให้คนไทยลาวนำสินค้าตามฤดูกาลมาวางจำหน่าย คุณผู้ชมครับช่วงกลางคืนเนี่ยชาวบ้านตำบลโคกกระชายจังหวัดนครราชสีมาเขาไม่ได้นอนกันนะครับแต่ว่าพากันออกไปล่าต่อหลุมนะครับเอามาทำเป็นเมนูเด็ดนะครับแถมขายได้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับเพราะว่ากว่าจะเอารังมาได้นั้นก็ต้องเสี่ยงพอสมควรครับ ชาวบ้านตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมารับเตรียมไฟฉายส่องพร้อมกับอุปกรณ์ออกไปล่าต่อหลุมกันนะครับซึ่งการจะไปถึงรังต่อที่พวกเขารู้พิกัดก่อนแล้วเนี่ยนะครับก็เพราะว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันชาวบ้านเขาใช้วิธีการติดตามรังนะครับต้องสังเกตตัวต่อที่บินออกมาหากินซึ่งส่วนใหญ่จะออกมาหากินบินไกลหลายกิโลเมตรนะครับจากนั้นก็เฝ้าติดตามตัวต่อบินกลับไปถึงรังเพื่อให้รู้ตำแหน่งของรังว่าอยู่ที่จุดไหนครับพอพบรังแล้วก็ต้องรอช่วงกลางคืนนะครับให้ต่อส่วนใหญ่เนี่ยบินกลับเข้ารังแล้ว ต่อหลุมมันจะทำรังอยู่ในดินนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ทำรังอยู่บนต้นไม้แบบที่เราเคยเห็นกันนั่นนะครับนี่เป็นแมลงอันตรายมีพิษต่อยถึงตายได้นะครับตัวยาว สองถึงสาม เซนติเมตรถ้าแพ้พิษมากหรือว่าโดนต่อยในปริมาณหลายๆตัวเข้านะครับมีสิทธิ์ถึงตายพอเจอรังก็ใช้ควันไฟรมเข้าไปที่รังในโพรงใต้ดินนะครับแล้วก็ขุดเอารังต่อขึ้นมาซึ่งการออกล่าต่อหลุมนะครับต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ความอดทนเป็นพิเศษนะครับกว่าจะได้ตัวอ่อนมาปรุงเป็นเมนูเด็ดรับประทานกัน พอได้รังกลับมาที่บ้านแล้วนะครับก็มาช่วยกันดึงตัวอ่อนออกมาครับเพื่อเอาไปประกอบอาหารกินกันซึ่งตัวอ่อนเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เท่าๆกับตัวต่อเต็มวัยที่เห็นบินทั่วไปครับแต่ว่าจะมีสีขาวอมเหลืองนะครับจะเก็บไว้ทำอาหารกินในบ้านด้วยแล้วก็ขายต่อให้กับคนที่สนใจซึ่งขายได้ในราคาสูงมากนะครับเพราะว่าหายากแล้วก็เสี่ยงภัยด้วยครับ
อย่างนี้เนี่ยไปทำอะไรกินบ้างครับเนี่ย
ผัดกะเพรา
อืม กะเพรา
ครับ
อืมต้มลาบได้ไหมเนี่ย
ลาบก็ได้ลาบลาบยิ่งอร่อย
อืม อืม แล้วเขาถ้าเอาไปขายนี่ขายกันยังไง
กิโลหนึ่งประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย
หกเจ็ดร้อยอ๋อถ้าถ้าเป็นตัวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมแล้วมันจะมีช่วงไหนเยอะ
ช่วง ช่วงนี้แหละเดือนเดือนนี่ สิงหา
หลังฝนกลางฝนอะไรอย่างงี้
ใช่ฤดูฝนฤดู
อืม
เอาเอาง่ายๆฤดูฝน
อืม แต่พวกนี้เขาจะไม่ทำบนต้นไม้ใช่ไหมชนิดนี้
ไม่ไม่ชนิดนี้มันจะอยู่ตามโพรง
แต่ว่าบนต้นไม้ก็ได้เหมือนกันกินได้ไหม
ได้แต่ว่ามันอีกชนิดหนึ่ง
พอได้ตัวอ่อนออกมาแล้วก็เอาไปลวกให้สุกนะครับก่อนนำมาปรุงอาหารกันทำกินได้หลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราคั่วหน่อไม้ดองหรือว่าทำเป็นลาบก็ได้ซึ่งรสชาติของตัวต่อนะครับจะมีความมันเป็นเอกลักษณ์เลยครับแล้วก็เป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงด้วยหากินได้ยากนะครับเพราะว่าต้องใช้ความชำนาญในการออกไปหาอย่างมากบางพื้นที่ก็เลยมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทต่อกิโลกรัมก็มีนะครับซึ่งชาวบ้านเขาจะนิยมหากันในช่วงฤดูฝนเพราะว่าตัวต่อจะมีอาหารเลี้ยงตัวอ่อนอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับก็ทำให้ตัวอ่อนเนี่ยมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ต่อหลุมเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นสัตว์นักล่าด้วยเหมือนกันนะครับคือตัวมันเองก็จับบินเพื่อไปเอาตัวอ่อนสัตว์อื่นๆนะครับเอากลับมาเป็นอาหารให้ตัวอ่อนที่อยู่ในรังกินกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็กินพวกผึ้งกินแมลงปอกินสัตว์พวกแมลงตัวเล็กๆนะครับและกินเนื้อด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นซากสัตว์ที่ตายใหม่ๆหรือว่าเนื้อสดเนี่ยบางทีฝูงต่อพวกนี้ไปรุมกินกันเลยนะครับ ปลาในท้องทะเลจังหวัดตรังนะครับตอนนี้บางพื้นที่ก็หายากแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าความเสื่อมโทรมของธรรมชาติชาวบ้านก็เลยร่วมกันวางซังกอหรือว่าบ้านปลานะครับเพื่อฟื้นฟูแล้วก็อนุรักษ์สัตว์น้ำทะเลชายฝั่งนะครับจะได้มีปลาให้จับกันได้เยอะๆนะครับไม่ต้องออกไปหาปลาไกลจากพื้นที่ด้วยครับ
ายไปแล้วนะคะ แต่
ปลาก็ต้องมีบ้านอยู่เหมือนกับคนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการมีบ้านเนี่ยจะทำให้ปลานั้นเติบโตแล้วก็เพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำไว้เป็นอาหารต่อไป
กิจกรรมเหล่านี้
ชาวบ้านหมู่หกบ้านทอนหันตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับชาวบ้านในนามของกลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบ้านท่าข้ามก็ร่วมกับภาคีครับทำสังกอหรือว่าบ้านปลานะครับทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะครับใช้ไม้ไผ่แล้วก็ทางมะพร้าวอันนี้ก็หาได้ง่ายที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ย่อยสลายได้ง่ายด้วยรวมประมาณสามสิบชุดนะครับเอาไปวางบริเวณน้ำลึกใกล้กับชายฝั่งห่างจากหมู่บ้านประมาณสัก
เป็นแรงบันดาลใจเป็นพลังบวก ให้คนรุ่นหลัง
สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ร่วมการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็ทำกิจกรรมวางสังกอบ้านปลานะครับเพื่อให้เป็นบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของปลาแล้วก็สัตว์น้ำอื่นๆเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็อนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนไปด้วยครับนี่เป็นการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบ้านท่าข้ามนะครับเป็นการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารและการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยด้วยครับและก็สร้างจิตสำนึกและความมีส่วนร่วมของชุมชนกับเยาวชนในพื้นที่ในเรื่องการดูแลรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งอย่างยั่งยืน ซึ่งที่ผ่านมาครับชาวบ้านนะครับชาวประมงทั้งในชุมชนบ้านท่าข้ามกับหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยเคยทดลองนะครับทำสังกอบ้านปลาบริเวณริมชายฝั่งก็ทำให้สามารถทำการประมงจับสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งได้ทั้งปีเลยครับแต่ว่าไม่ได้ทำกันต่อเนื่องก็ทำให้ประชากรสัตว์น้ำลดลงนะครับอาชีพของแม่บ้านที่เคยแปรรูปอาหารส่งขายก็หายตามไปด้วยเพราะว่าพอจับปลาได้น้อยครับวัตถุดิบก็มีน้อย อันนี้พอวางสังกอเสร็จนะครับเขาก็ติดป้ายประกาศเป็นเขตพื้นที่อนุรักษ์แล้วก็วางทุ่นลอยด้วยเอาไว้แจ้งเตือนเรือที่สัญจรไปมาครับให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือจะได้ชะลอเรือกันแล้วก็งดจับสัตว์น้ำในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับเพื่อให้เป็นแหล่งวางไข่และเป็นที่อนุบาลสัตว์วัยอ่อนได้เจริญเติบโตต่อไปครับ
ค่ะประกาศเป็นเขตอนุรักษ์ค่ะว่าเขตที่เราวางซังกอตรงนี้ก็จะเป็นเขตอนุรักษ์ไว้นะคะให้คนที่ เรือต่างๆได้เห็นว่าเออเขตนี้เป็นเขตอนุรักษ์นะตรงนี้นะคะแล้วก็เราจะมีมาตรการทางสังคมของในกลุ่มก็คือออกกฎกติกาขึ้นมานะคะอันนี้แล้วก็จะช่วยกันลาดตระเวนนะคะ ดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ
กติกาคือยังไงกติกาหมายถึงว่าหนึ่งฮะ ช่วงนี้จะไม่จับหรือยังไง
อ่าอย่างเช่นเหมือนกับฤดูวางไข่หรือว่าตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์นะตรงนี้ค่ะ ก็ก็ให้เขาทำขึ้นมาโดยของเขาเองแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ เป็นมาตรการที่เข้มแข็งนะคะเหมือนกับสัญญาใจกันอะไรประมาณนั้นค่ะ
ในอนาคตนะครับจะทำต่อเนื่องทุกปีเพื่อเพิ่มประชากรสัตว์น้ำชายฝั่งให้ชุมชนที่นี่ครับจะได้ประเมินผลร่วมกันต่อไปแล้วก็อนาคตก็จะทำให้คนในชุมชนได้มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยจากที่เคยประสบปัญหาขาดแคลนสัตว์น้ำนะครับชาวบ้านเนี่ยต้องออกเรือไปทำประมงไกลมากขึ้นบางทีไปถึงทะเลจังหวัดสตูลน่นเลยครับก็ทำให้รายจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยแล้วก็ต้องเสี่ยงอันตรายที่ต้องออกไปทำประมงที่ไกลบ้านนะครับและบางฤดูกาลที่จับสัตว์น้ำได้ลดลงไม่พอรายจ่ายเนี่ยก็ต้องอพยพย้ายถิ่นฐานไปหางานทำนอกพื้นที่กันเป็นปัญหาครอบครัวตามมาอีกนะครับ ตอนนี้ถ้าสัตว์น้ำกลับมาอาศัยสังกอแบบนี้อยู่ได้มากขึ้นก็จะมีปลา มีสัตว์น้ำอื่นๆให้จับอีกเยอะนะครับนั่นก็หมายความว่ากลุ่มแม่บ้านนะครับที่เขามีอาชีพหรือว่าพอมีเวลาว่างเนี่ยจะได้ทำอาชีพเสริมจากการเอาสัตว์น้ำเหล่านี้ครับมาเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปทำอาหารแล้วก็เป็นรายได้เพิ่มต่อไปครับ ส่วนพื้นที่บนบกนะครับคุณผู้ชมเราเองก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่เหมือนกันอย่างการแก้ไขปัญหาพวกขยะต่างๆอันนี้ก็เป็นปัญหาทุกพื้นที่ที่เจอกันอยู่นะครับวัดในจังหวัดอุทัยธานีก็เลยจัดโครงการขยะสร้างบุญนะครับก็ใช้พื้นที่วัดเป็นจุดคัดกรองคัดแยกกำจัดขยะแล้วก็เอาขยะที่ผ่านการคัดแยกแล้วครับไปขายให้คนที่เขารับซื้อของเก่ากันลดมลภาวะในชุมชนด้วยครับ วัดก็ยังถือเป็นพื้นที่รวมความสามัคคีในชุมชนและยังมีวัดดีๆให้คุณผู้ชมชื่นใจกันอยู่นะครับด้วยการเปิดพื้นที่วัดทุ่งนาไทยตำบลเขาขี้ฝอยอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับโดยการสร้างกิจกรรมขยะสร้างบุญลดขยะในชุมชนแล้วก็สร้างรายได้หมุนเวียนเพื่อดูแลวัดนะครับทั้งยังจุดประกายจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมให้กับชาวบ้านด้วย พระครูอุทัยนวเขตเป็นเจ้าอาวาสนะครับเล่าให้ฟังว่าแนวคิดนี้เริ่มมาจากการสังเกตว่าปัญหาขยะสะสมหลังงานบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานศพงานแต่งงานเลี้ยงโต๊ะจีนต่างๆบางครั้งเนี่ยมาจัดกันในวัดนะครับพอหลังงานจบเนี่ยเจอประจำเลยก็คือขวดน้ำขวดพลาสติกขวดแก้วแล้วก็อื่นๆที่ถูกใช้แล้วก็กองเกลื่อนกลาดเต็มพื้นที่ครับเป็นภาระวัดต้องมาเก็บกวาดกำจัดอีกก็เลยเกิดความคิดนะครับว่าตั้งธนาคารขยะภายในวัดเลยครับหวังให้ที่นี่เป็นจุดรวบรวมคัดแยกกำจัดขยะอย่างเป็นระบบ
สอบ ทั้งหมดเลยอ่า เขาเขามาจากบ้านใช่ เออ
ก็ได้ความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านนะครับในชุมชนที่เห็นประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้ต่างๆแล้วก็นำมาหมุนเวียน
เยอะตอนนี้จะมานั่งคัดแยกเลยเวลาโยมเข้ามาเขาเข็นบางคนเข็นสามล้อมาเลยนะ
หรือว่าแปรสภาพให้เกิดประโยชน์ด้วย เอาขยะที่ผ่านการคัดแยกไปขายต่อให้คนที่เขารับซื้อของเก่าครับแทนที่จะทิ้งไปแล้วก็เป็นมลภาวะใน
เข็นสามล้อมาเลยบางทีเขาเดือนนึงก็มาให้ทีบางทีปีใหม่ถึงสงกรานต์นี่เยอะ เพราะเขากินเลี้ยงกันอะไรใช่ไหม
อ่า
ชุมชน
เยอะเนี่ยส่วน
พอเวลาผ่านไปครับปรากฏว่าพฤติกรรมคัดแยกขยะเนี่ยค่อยๆซึมซับอยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับทุกครั้งที่เวลาพวกเขามา
มันจะเป็นขวดแก้วใสแก้ว แดง
อ่าโอเคหย่อนลงไป
วัดกันนะครับไม่ว่าจะมาทำบุญหรือว่ามาร่วมกิจกรรมต่างๆก็เลยเอาขยะจากบ้านตัวเองนะครับคุณผู้ชมที่คัดแยกเรียบร้อยแล้วด้วยครับมามอบให้ทางวัดกันซึ่งกำหนดจุดคัดแยกไว้ให้แล้วครับจากจุดเล็กๆนี้ครับก็เลยกลายเป็นความเคยชินที่ชาวบ้านช่วยทั้งวัดแล้วก็ชุมชนนะครับพอสะสมขยะได้มากพอก็เรียกคนรับซื้อของเก่าหรือว่าเก็บขยะพลาสติกเนี่ยมารับซื้อไปแปรรูปต่อสร้างรายได้จากการขายขยะครั้งละหลายพันบาทนะครับซึ่งเงินตรงนี้ก็เอาไว้ทำบุญเป็นค่าใช้จ่ายของวัดไปครับแล้วก็ลดปัญหาขยะในพื้นที่ชุมชนอย่างเห็นผลด้วยครับ
บางทีก็ โยมเข้ามาจากบ้าน มาร่วมทำบุญเพราะประชาชนส่วนมาก คือเขามาทำบุญอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว
อ่า
ให้คือเป็นขยะเอาไปวัดขายได้แล้วก็มาเป็นค่าน้ำค่าไฟ
อืมอื
นั่นจะดูเห็นได้เลยเยอะ
ม
เดือนประมาณเดือนหรือสองเดือนเราจะ
อ่า
ให้คนรับซื้อมารับซื้อ
มารับซื้อ
จะเป็นประมาณนั้น แต่เงินตรงนั้นก็มาเป็นค่าน้ำค่าไฟทุกๆอย่างที่ที่จำเป็นในวัดเนาะอันนี้ก็ก็เยอะอยู่
อืม
เราก็ต้องอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่เขาเคยเอามาให้ อย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
นอก
ปัจจุบันโครงการนี้ครับยังต่อยอดขยายผลนะครับเป็นโมเดลชุมชนรักสิ่งแวดล้อมในหมู่สามตำบลเขาขี้ฝอยครับการทำงานแบบบูรณาการระหว่างวัดกับชุมชนจนขยายไปสู่กิจกรรมอื่นๆนะครับตั้งแต่การจัดคัดแยกขยะลดขยะการลดมลพิษทางอากาศลดมลพิษหลายๆด้านนะครับเป็นตัวอย่างของการนำเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวครับมาขยายผลประยุกต์ใช้ในระดับชุมชนเพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศนะครับ นี่เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยว่าการแก้ไขปัญหาขยะบางทีไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีอะไรให้มากความนะครับอาศัยพฤติกรรมที่ทำกันต่อเนื่องจริงจังแบบนี้แล้วช่วยกันทำทุกคนก็สามารถลดปัญหาขยะสร้างรายได้ขึ้นมาได้ด้วยครับ ตอนนี้กระแสของการนำเอาธงชาติเนี่ยมาประดับบ้านเรือนอาคารสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่าทหารไทยนั้นก็ยังขยายไปถึงการทำอาหารด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคนไทยเรานั้นสร้างสรรค์เก่งแล้วก็เรียกรอยยิ้มได้ทุกสถานการณ์นะครับพาไปดูข้าวต้มมัดลายธงชาติไทยครับได้ความแปลกใหม่เข้ากับกระแสแล้วก็ยังอร่อยด้วยครับจากสูตรอาจารย์ด้านอาหารที่กำแพงเพชรครับ ข้าวต้มมัดลายธงชาติไทยครับอันนี้กินแล้วอิ่มท้องด้วยแล้วก็อิ่มใจด้วยครับนี่เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่ศูนย์ปริลักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะครับทำข้าวต้มมัดแปลกใหม่ครับลายธงชาติสีแดงขาวน้ำเงินขาวแดงนะครับสื่อถึงคนไทยที่มีความรักชาติสมัครสมานกลมเกลียวกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับที่กำลังเฝ้าผืนแผ่นดินไทยให้พวกเรากัน มีอาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนศิลป์อาจารย์พิเศษคณะคหกรรมวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะครับร่วมกับอาจารย์ชนิกาศรีวันธนศิลป์เป็นภรรยาแล้วก็คณะลูกศิษย์นะครับมาช่วยทำข้าวต้มมัดเป็นขนมแบบไทยๆกัน ข้าวต้มของอาจารย์ใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูจากจังหวัดเชียงรายครับน้ำดอกอัญชันน้ำจากเปลือกต้นฝางครับน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็กะทิสดนะครับนำข้าวเหนียวแช่ไว้สี่ชั่วโมงจากนั้นนำกะทิสดลงเคี่ยวในกระทะนะครับแล้วก็เทข้าวเหนียวที่แช่ไว้ลงไปกวนเติมสีจากดอกอัญชันให้เป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนสีแดงเติมน้ำละลายเปลือกต้นฝางลงไปจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือกวนจนข้าวเหนียวมันสุกก็ยกลงนะครับจะได้ข้าวเหนียวสีแดงกับสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวก่อนนำไปห่อครับ ส่วนขั้นตอนการห่อก็หยิบข้าวเหนียวแต่ละสีเนี่ยมาชั่งให้ได้น้ำหนักที่เท่ากันนะครับแล้วก็นำไปปั้นในใบตองให้เป็นรูปยาวสลับกันนะครับให้เป็นสีเป็นแนวริ้วธงชาตินะครับแดงขาวน้ำเงินขาวแดงสลับกันไปจากนั้นก็วางกล้วยน้ำว้าผ่าซีกลงไปแล้วก็ห่อแล้วก็นำมามัดติดกันด้วยตอกนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งจนสุกเลยครับ พอสุกแล้วก็เอามาแกะดูก็จะได้ข้าวต้มมัดลายธงชาติสวยงามแปลกตานะครับส่วนรสชาตินั้นอร่อยหวานหอมมันเลยครับ
บอกถึงความที่เรารักชาติไทยตราบใดที่เรายังคงสามัคคีกัน และเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ผูกมัดกันอยู่อย่างนี้ นะคะเหมือนกับ เข้ากับสถานการณ์ที่ตอนนี้ น้องๆทหารกล้าของเราทุกคนนะคะรั้วของชาติ ที่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะถ้า คนเราที่อยู่เบื้องหลังยังสามัคคีกันเขาก็จะเหนื่อยน้อยลง แล้วเขาก็จะมีพลังใจ ต่อสู้กันต่อไปเพราะนั้นอยากให้ทุกคนรักชาติ มัดกันไว้เหมือนข้าวต้มมัดที่เหนียวแน่น ของความเป็นคนไทยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจจะซื้อหาข้าวต้มมัดลายธงชาตินะครับติดต่อสั่งจองได้ที่ศูนย์ปริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรหรือว่าที่ศูนย์จริยศึกษาสธเรือนไทยครับในราคามัดละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนเวลามองไปตามที่ต่างๆแล้วเขาติดธงชาติเอาไว้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าธงชาติไทยช่วงนี้สวยเป็นพิเศษเลยครับก็ให้กำลังใจชาวบ้านที่อยู่บริเวณริมชายแดนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ไปดูอาชีพเสริมของชาวนาจังหวัดปราจีนบุรีกันบ้างครับเขาทำนาคู่ไปกับการปลูกต้นสโหนครับเอาไว้ตัดต้นขายกันนะครับมีรายได้เฉลี่ยจากการขายต้นสโหนปีละแสนกว่าบาทเลยนะครับดูแลไปพร้อมกับการทำนาเรียกว่าเหนื่อยทีเดียวแต่ว่ามีรายได้สองทางพร้อมกันครับ ต้นสโหนที่โตจนเต็มพื้นที่ครับให้ตัดต้นได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปีครับซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เกือบทุกรายหมู่หกชาวบ้านตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีมีอาชีพทำนามักจะปลูกสโหนในนาข้าวควบคู่กันไปครับโดยเริ่มไถหว่านข้าวช่วงกลางเดือนเมษายนแล้วก็ซื้อเมล็ดสโหนมาหว่านควบคู่กันไปในนาข้าวครับให้น้ำในนาข้าวสูงสักหนึ่งเมตรครึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับต้นสโหนจะได้โตได้หนึ่งเมตรครึ่งเหมือนกันซึ่งการตัดต้นสโหนก็ต้องนะครับเลือกตัดเฉพาะต้นที่ขนาดประมาณสักสองนิ้วครับลำความกว้างความหนานะครับสักสองนิ้วใช้มือคลำบริเวณลำต้นสโหนดึงขึ้นมาจากดินแล้วก็ใช้มีดตัดส่วนโคนทิ้งแล้วก็ตัดส่วนปลายทิ้งนะครับจากนั้นทำเป็นมัดแล้วขนไปที่แหล่งน้ำเพื่อเอาไปถูรากที่อยู่กับต้นสโหนออกให้หมดก่อนแล้วก็ใช้เชือกมัดเป็นมัดมัดละห้าสิบต้นนะครับมาล้างกันแบบนี้ตั้งแต่เช้านะครับคนล้างต้นสโหนเองก็มีรายได้ด้วยวันละ
ยาย ไอ้ต้นสโหนเนี่ยเราขายยังไงราคา
สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ยายไอ้ต้นสโหนเนี่ยเราขายยังไงราคาต้นละเท่าไหร่ยังไงอ่ะ
แล้วแต่เริ่มต้นจาก บาทหกสิบถึงสองบาท แล้วก็แล้วแต่ราคา พอมันโตเขาก็ให้สองบาทกว่าสามบาทก็มี
ปีนี้ถือว่าราคาดีไหมครับเนี่ย
ก็ราคาพอใช้ได้ค่ะ
อืมแล้วตัดนี่เราประมาณความยาวของมันประมาณสักเท่าไหร่อ่ะลองตัดให้ดูหน่อยสิ
กะไม่ได้แล้วแต่น้ำตื้นน้ำลึก
พอล้างเสร็จแล้วก็เอาไปทำเป็นมัดมัดละห้าสิบต้นและไปตากแดดอีกสองแดดหรือว่าสองวันนะครับจากนั้นนี่ครับจะมีพ่อค้ามารับซื้อไปส่งโรงงานทำดอกไม้กันเอาไปทำดอกมะลิดอกกุหลาบแห้งแล้วก็ส่งออกด้วยก็จะจ่ายเงินให้กับชาวบ้านที่เขาปลูกต้นสโหนมาขายกันครั้งหนึ่งเขาขายกันได้เงินประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทนะครับแล้วก็ตัดต้นสโหนขายได้ทุกสามวันหรือว่าจนกว่าจะหมดแปลงสร้างรายได้เสริมคู่ไปกับการทำนาครับหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ถือว่าพอมีเงินเก็บเอาไว้ทำทุนต่อครับ
เงินเงินสองหมื่นสองห่างหมื่นหนึ่งเออ
แล้วก็การเก็บเกี่ยวนะครับถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ประมาณ ปลายปลายปลายกรกฎานะครับ เพราะว่าบางคนบางคนก็ทำนาทำถนนไม่มากไม่เยอะอยู่ที่การทำพื้นที่ทำทำนะครับการทำถ้าคนไหนทำเยอะก็จะได้เยอะหน่อยครับปีนึงก็ประมาณแสนกว่าหรือสองแสน ถ้าคนไหนทำพื้นที่น้อยก็อาจจะได้ห้าหมื่นหกหมื่น ตามสภาพเนื้อที่ ขายก็อยู่ที่ ผลผลิตนะครับถ้าลำต้นใหญ่ก็ราคาดีถ้าลำต้น รองมาก็ราคาก็จะลดลง นะครับอันนี้คืออยู่ที่ลำต้นของ สโหนต้นสโหนนะครับ
เฉลี่ยเฉลี่ยต้นละเท่าไหร่
เฉลี่ยก็ เกินสองบาทห้าสิบนะครับ
ครับ
ตอนนี้การดูแลก็ใส่พวกปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับที่ได้ประโยชน์กับนาข้าวไปพร้อมกันด้วยครับและไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่ายากำจัดศัตรูพืชนะครับจากนั้นพออายุได้ สามถึงสี่ เดือนก็ตัดต้นสโหนขายได้แล้วครับ ต้นสโหนนี่เป็นพืชล้มลุกนะครับคุณผู้ชมใบเนี่ยจะคล้ายคลึงกับสโหนดอกลำต้นจะเบาสามารถลอยน้ำหรือว่าใช้เป็นทุ่นลอยน้ำได้ดีเมื่อแห้งแล้วนะครับ พาไปเที่ยวตลาดนัดไทยลาวที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้มีพ่อค้าแม่ค้าทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวครับก็เอาสินค้าตามฤดูกาลเนี่ยมาวางขายกันมีของกินหลากหลายอย่างรวมถึงมีข้าวของเครื่องใช้ให้เลือกซื้อจำนวนมากด้วยครับติดตามกับคุณจุฑามาศผูกโพครับ
วันนี้พามาเดินตลาดนัดไทยลาวนะคะ ซึ่งก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งไทยแล้วก็ทางสปปลาวนะคะนำสินค้ามาขายค่ะ แต่ฤดูกาลนะคะก็จะมีสินค้ามาขายที่แตกต่างกันค่ะ
หนังควาย ปลาจากแม่น้ำโขง หอยหลากหลายชนิด รังต่อ ตั๊กแตน พืชผักผลไม้ และไม้เกี้ยจุดไฟ เป็นสินค้ายอดนิยมที่ใครมาตลาดนัดไทยลาว บริเวณจุดผ่อนปรน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ต้องแวะซื้อค่ะ หกโมงเช้าของทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี บรรยากาศริมแม่น้ำโขงจะเต็มไปด้วยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจากสปปลาว นั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงที่อยู่ขั้นกลาง นำสินค้าหลากหลายชนิดมาวางขายที่จุดผ่อนปรน หรือตลาดนัดไทยลาว ส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
อันนี้สามขีด
ตั๊กแตนที่มันอยู่ในนาเนี่ยเหรอคะ
ในป่าหญ้าเวลาเวลาน้ำขึ้นครับน้ำขึ้นมันจะ
มันอยู่ในป่าหญ้าเหรอคะ
มันจะหนีน้ำมันก็จะไปติดอยู่ตามตามกอหญ้า
อ๋อ ค่ะ
เราก็
อืม
ไปจับเอาตะข่ายไป ไปกวาดกวาดกวาดมา
ค่ะ คือจับ จับครั้งหนึ่งก็ได้หลาย ๆ ตัวงี้เหรอคะ
ใช่
มันมีตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
มันก็จะมาเป็นฝูงอ่ะ
อ๋อ เขาก็ไปทอด
ก็ไปทอด
เอาไปทอดไปไปแกงงี้เหรอคะ
ครับ
ได้ไหมคะ อ๋อ
ก็ต้องไปเอาขี้ออกเนาะ
เป็นตั๊กแตนนะคะ
บอก
สินค้าที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขายส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักแมลง ปลาในแม่น้ำโขง และของป่าจากฝั่งสปป.ลาว ล้วนเป็นผลผลิตจากธรรมชาติที่หาและจับเองนำมาขายตามฤดูกาล โดยแต่ละเจ้าจะนำสินค้ามาวางขายไม่ต่ำกว่า สาม อย่างด้วยกันค่ะ
มาทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสจ้ะ
แต่ละฤดูกาลค่ะเราจะเอาสินค้ามาขายแบบเดียวกันหรือว่ายังไงบ้างคะ
ตามฤดูกาลจ้ะ ถ้าตั๊กแตนก็เอาตั๊กแตนเนี่ยจ้ะถ้าถ้าหน้าฝนตกมีกบน้อยก็เอากบ ช่วงนี้ก็จะเป็นตั๊กแตนส่วนมากที่บ้านจะเยอะจ้ะ
ปกติมาซื้อบ่อยไหมคะ
มาซื้อบ่อยอยู่ลูกค่ะ
อันนี้คือเราซื้อไปทำอะไรกินนะคะ
ไปทอดไปทอดแกะแกะปีกมันออกมาทอดกินกับข้าว
รสชาติเป็นไงคะ
ก็อร่อยดี
อร่อยดี
ค่ะ
ตรงนี้มีแมลงมากมายเลยค่ะแต่ละชนิดนี่เขามีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างคะ
ครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้ เขาเรียกว่าแมงแคงค้อคือจะอยู่ตามต้นค้อ
ค่ะ
จะอยู่ตามต้นค้อเวลาเราจะไปจับมันก็ อ่าจะไปเขย่าเขย่าเขย่าที่ต้นไม้แล้วก็
ค่ะ
มันก็หล่นลงมาแล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็ใส่ใส่ใส่ถุงมา
อืม
มาขาย
เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวยังไงไหมคะ
มันจะมีกลิ่นนะครับอันนี้จะกลิ่นจะฉุนกว่าฉุนกว่าตัวนี้
อืม
นะครับ
อ๋อ
มันก็จะมีลายลายมันจะ อันนี้เป็นตัวอ่อนของมัน
ค่ะ นี่คือตัวอ่อน
กลิ่นมันจะฉุนคล้ายๆกับแมงดาแต่มันจะเป็นกลิ่นอ่อนกว่า
อืม ค่ะ
นะครับก็จะมีหลายชนิดอันนี้อันนี้เขาเรียกแมงแมงแคง แมงแคง แมงแคงข้าวส่วนมากจะอยู่ตามป่าข้าวหรือตามป่าหญ้า
แมงแคงข้าว ค่ะ
ยิ่งหน้านี้ น้ำขึ้นมันก็ไปอยู่ตามปลายปลายกอหญ้าแล้วก็เราก็ไปเอา เอาตะข่ายไป
ไปดัก
ไปดักเอาไปกวาดเอาเลย
อ๋อ
นะครับ
แต่ตัวนี้จะมีกลิ่นที่ฉุนกว่าเหรอคะ
กลิ่นกลิ่นฉุนกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เขานิยมเอาไปทำอะไรกินกันนะคะ
เอาไป ทำป่นทำ น้ำพริก ทำแจ่วครับมันจะมีกลิ่น
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าหมากเค็ง หมากเค็ง
หมากเค็ง
เป็นผลไม้ในป่า เป็นพื้นบ้าน ต้องเอาไปต้มก่อนเนาะ เอาไปต้มก่อน แล้วก็ แกะรับประทาน
อืม
เนี่ย เวลาแกะ ลองชิมดู
นี่เหรอคะ
มีรสชาติแปลกๆต้องเอาเปลือกออกแกะเปลือกออกปุ๊บ
ต้องเอาเปลือกออกก่อนนะคะ
ก็จะเป็นเป็น เม็ดอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ ต้องกินเม็ด เม็ดเขา
ครับ
ก็คือส่วนนี้นะคะ
ออกเฟื่อนๆเปรี้ยวๆ
นี่ค่ะ
ขายมัดจักบาท มัดละสิบบาท
อืม
เป็นผลไม้ มีเฉพาะฤดูกาลเนาะ
มันมันยังไม่รู้รสชาติเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ากินไปแค่เม็ดเดียว
ใกล้
ต้องชิมอีกไหม
มีมีเฉพาะในช่วงของเดือนกรกฎา สิงหากันยาประมาณเนี้ย
อืม
ที่เห็นปูตัวใหญ่กล้ามโตๆแบบนี้ชาวบ้านเรียกกันว่าปูแดง อาศัยอยู่ตามภูผา นิยมนำไปย่างโรยเกลือกินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ไม่เพียงแค่ชาวสปป.ลาวที่นำสินค้ามาขาย แต่ยังมีพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยที่นำสินค้าเกษตรมาขายด้วยเช่นกัน จึงเป็นการแลกเปลี่ยนเครื่องอุปโภคบริโภคกลับไป ส่งผลให้เศรษฐกิจชายแดนคึกคักค่ะ
มีรถคอยรับคอยส่งสินค้าด้วย
ครับอันนี้จะเป็นสำล้อของฝั่งไทยเพราะว่าเวลาคนลาวเขาจะขึ้นมาเขาจะขึ้นมาฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝั่งนี้จะเป็นคนขึ้น
อา
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสินค้าขึ้นเข้ามา
ค่ะ
แต่ว่าสินค้าที่ต้องผ่านการตรวจจากเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็ก็มีข้อจำกัดว่าคนคนไทยคนลาวคนลาวจะไปจะไปจะไปได้ถึงไหน
ค่ะ
ถ้าคนลาวขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขาก็จะขึ้นไปทิศเหนือสุดก็คือ อ่าสามแยก จากนี่ไปสองกิโลก็คือไม่เกินโลตัส
ค่ะ
ครับฝั่งทางนี้ฝั่งทางทิศใต้นี่ก็จะไม่เกินสะพานลำน้ำก่ำ
อ๋อ
ถ้าฝั่งทาง อ่า ทางนี้คือผ่อนปลนสามารถผ่อนปลนได้ถึงวัดพระธาตุพนม
ตลอดแนวฝั่งแม่น้ำโขงระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร นอกจากจะมีอาหารการกินแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์จักสานงานฝีมือให้เลือกซื้อค่ะ
เป็นกระติบข้าวเหมือนกัน
เป็นกระติบข้าวเหรอคะ
อ่า ก็ส่วนมากก็จะเป็นที่นิยมของโรงแรมเวลา อ่าเขามาตักบาตรตอนเช้า
อ๋อ
ให้ให้ให้ลูกค้าในโรงแรมก็ เอาไปตักบาตร
ค่ะ
ก็จะเป็น ตัวที่โรงแรมต้องการแต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาก็จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ อ๋อ
พวกนี้จะเป็น พวกตะกร้าพวกอะไรต่างๆจะเป็น ส่วนมากจะมาจากลาวทั้งหมดครับเป็นหัตถกรรมของลาว
การเปิดจุดผ่อนปรนนอกจากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดน ยังช่วยให้การท่องเที่ยวในพื้นที่ดีขึ้นตามมาอีกด้วยค่ะ
มาที่ตลาดนัดไทยลาวแห่งนี้นะคะก็มีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อค่ะไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าของใช้นะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถมาได้ค่ะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีค่ะ
ครับ ครับที่ตลาดจุดผ่อนปลนชายแดน
ค่ะ
ไทยลาวธาตุพนมครับ
อืม ค่ะ
ถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวครับภายในตลาดเนี่ยมีของป่าของหายากนะครับทั้งจากฝั่งไทยฝั่งลาวเยอะเลยถ้าเผื่อมีโอกาสไปท่องเที่ยวกันช่วยชาวบ้านซื้อของได้ครับ ปิดท้ายกันด้วยพี่น้องไทยพุทธมุสลิมมาร่วมงานประเพณีเปลี่ยนผ้าพระสามองค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับณวัดเทพาไพโรจน์ที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีและส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเทพาด้วยซึ่งพระสามองค์นี้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเทพาครับจึงจัดเปลี่ยนผ้าพระสามองค์กันทุกปีเลยครับและนี่คือทั้งหมดของทุกทิศทั่วไทยในวันนี้ครับคุณผู้ชมดูรายการย้อนหลังทางแฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยที่อยู่ล่างจอนี้ได้ครับและกลับมาติดตามรายการกันได้ใหม่เจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี ประเทศไทยทุกทิศทั่วไทยจะพาท่านไปเรียนรู้ไปแอวเบิ้งและชมผสานผสมเรื่องราวน่าดู วิถีชุมชนคนสู้ เพื่อนำมาบอกให้โลกรู้